สมมุติว่านี่คือกระดูกของคุณครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีส่วนประกอบอยู่หลายอย่าง แต่ที่เรารู้จักกันดีก็คือ แคลเซียมครับ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยร่างกายของเราจะนำแคลเซียมเนี่ยมาสร้างเป็นกระดูกครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะคิดว่าเมื่อแคลเซียมกลายเป็นกระดูกแล้ว เขาก็จะอยู่อย่างนั้นถาวร แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ กระดูกของคนเราเนี่ยมีการสร้างและสลายตัวเองอยู่ตลอดเวลา กระบวนการนี้เรียกว่า remodeling ครับ กระดูกที่เก่าหรือมีรอยร้าวเนี่ยจะถูกสลายออกไป แล้วร่างกายจะใช้แคลเซียมสร้างกระดูกใหม่ขึ้นมาแทนที่ โดยตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับจนถึงอายุประมาณ สามสิบ ปีเนี่ยกระดูกจะมีการสร้างมากกว่าการสลายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกระดูกก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนมีมวลมากที่สุด แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดตอนที่คุณอายุ สามสิบ ปีครับ แต่หลังจากนั้นกระบวนการสลายเนี่ยจะเริ่มแซงการสร้างครับทำให้คุณเริ่มเสียมวลกระดูกไปเรื่อยๆ และยังมีสาเหตุอื่นๆอีกนะครับที่ทำให้กระดูกบางลง ตัวอย่างเช่น การดื่มกาแฟ นอกจากนั้นเนี่ยในกระแสเลือดของเราเนี่ยนะครับมีแคลเซียมอยู่ด้วย ถามว่าแคลเซียมในกระแสเลือดมีหน้าที่อะไร หนึ่ง ช่วยเรื่องสารสื่อประสาทครับ สอง ช่วยการเกร็งของกล้ามเนื้อ สาม ช่วยการเต้นของหัวใจ สี่ ช่วยการแข็งตัวของเลือดครับ ซึ่งถ้าปริมาณแคลเซียมในเลือดต่ำลงเมื่อไหร่ ร่างกายจะสื่อสารให้กระดูกค่อยๆสลายตัวเอง เพื่อเอาแคลเซียมออกมาใช้ครับ ซึ่งมาดึงออกมาใช้มากๆ กระดูกก็จะเริ่มบางและหนักขึ้นจนกลายเป็นกระดูกพรุนครับ ถามว่ากระดูกพรุนมีข้อเสียยังไง ในผู้สูงอายุเนี่ยถ้าล้ม ถึงตายได้นะครับ หรืออาจจะทำให้เกิดกระดูกสันหลังผิดรูปทำให้หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท คำถามต่อมาคือเราควรได้รับแคลเซียมวันละเท่าไหร่ครับ คำตอบคือวันละประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่อายุ สามสิบ ขึ้นไป ควรได้รับวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะครับ ส่วนคุณผู้ชายก็อายุ ห้าสิบ ขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเหมือนกัน แล้วเราจะรับแคลเซียมจากไหนได้บ้างครับ ก็จากอาหารต่างๆนี่แหละครับ แต่สำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมพอไหม อาหารเสริมก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ แต่อาหารเสริมรุ่นแรกๆเนี่ยนะครับเขาทำมาจากแคลเซียมคาร์บอเนต จริงๆแล้วดีนะครับ แต่ว่าเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะดูดซึมได้อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปไหน ไม่รู้ครับ อาจจะกลายเป็นนิ่วก็ได้ แต่ปัจจุบันมีนี่ครับ Betacal พลัสครับ แคลเซียมที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นแคลเซียม L-threonate ซึ่งสกัดจากข้าวโพดครับ ข้อดีก็คือดูดซึมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีเลขอย.รองรับถูกต้อง โรงงานที่ผลิตก็มีมาตรฐานครับ นอกจากนั้น Betacal พลัสเนี่ยยังมีโปรตีโอไกลแคน สารสกัดจากจมูกปลาแซลมอน ช่วยบำรุงวุ้นในข้อเข่าและน้ำเลี้ยงข้อเข่าให้ชุ่มชื้น มีความยืดหยุ่น ทำให้เคลื่อนไหวได้คล่อง ยังไม่หมดครับ ยังมีส่วนผสมของขมิ้นชัน ช่วยลดอักเสบ ทำให้ไม่เจ็บปวดข้อกระดูกด้วยครับ ถามว่า Betacal พลัสเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง หนึ่ง ผู้สูงอายุครับ เพื่อป้องกันภาวะขาดแคลเซียม กระดูกบาง กระดูกพรุน สอง คนที่มีน้ำหนักตัวมาก กระดูกและข้อต่อเนี่ยทำงานหนัก สาม คนที่ใช้ข้อต่อเยอะๆ เช่นคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงทุกวัน หรือหนักหน่อยก็คนที่ชอบเล่นกีฬา คนที่เป็นแดนเซอร์ สี่ ผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูกและต้องดูแลกันระยะยาวครับ และ ห้า คนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมครับ วิธีรับประทาน Betacal พลัสครับ ทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลพร้อมอาหารเช้า แต่ขอให้ทานต่อเนื่องนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Betacal พลัส Hopeful ความหวังของคนดูแลสุขภาพ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ และเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ สั่งเลยครับ ส่งฟรีทั่วประเทศ